สวัสดีครับ ผมนายโตเตครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูวิดีโอผมนะครับ เนี่ยเป็นรูปล่าสุดแล้ว อายุ 40 แล้ว ยังไงก็ เข้ามาคอมเมนต์บ้างนะครับผม ถึงจะแก่ไปสักนิดนึง ผมจะงอกไปสักหน่อยนึงครับผม เจ้าชู้ไปสักนิดนึง แต่ จริงใจครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ผมนายโตเตครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูวิดีโอผมนะครับ เนี่ยเป็นรูปล่าสุดแล้ว อายุ 40 แล้ว ยังไงก็ เข้ามาคอมเมนต์บ้างนะครับผม ถึงจะแก่ไปสักนิดนึง ผมจะงอกไปสักหน่อยนึงครับผม เจ้าชู้ไปสักนิดนึง แต่ จริงใจครับ โอเคครับ